สวัสดี ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผมจะตามไปหลอกหลอนคุณ ฮ่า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  ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโงกุล Channel หรือว่าผมบาสนั่นเองนะ วันนี้ก็ <laughs> กลับมาอยู่กับเกม Free Fire ใน part ที่ 37 นะครับ <laughs> เป็นไง เปิดต้นคลิปหลอนไหม <laughs> รับธีมฮาโลวีนเนาะ วันฮาโลวีนวันที่ 31 พอดีนะครับ วันนี้อย่างที่บอกนะในคลิปที่แล้ว เราจะมารีวิวโหมดใหม่กันนะ โหมดหนีจากเมืองสยองขวัญนะ ก็อย่างที่บอกมันจะมีฆาตกร มันจะมีคนเป็นฆาตกร แล้วก็ผู้หลบหนีนะ เราต้องซ่อมโคมไฟให้ครบ 5 โคมนะ ต้องซ่อมโคมไฟให้ครบ 5 โคมไฟนะ แล้วก็ประตูจะเปิด ทีนี้เราก็จะต้องหนีจากฆาตกรออกไปนะ ส่วนคนที่เป็นฆาตกรเราก็ต้องตามล่าผู้หลบหนีให้ได้ ฆ่าให้หมด แล้วก็เราจะชนะนะ สำหรับใครที่เป็นฆาตกร แต่สำหรับใครที่เป็นผู้หลบหนี ถ้าเพื่อนโดนฟัน เราต้องไปช่วยเพื่อนที่คุก แต่ถ้ามันไม่มีทางช่วยเพื่อนก็ไม่เป็นไร แล้วก็ไปหาซ่อมโคมไฟเอานะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าเรามาดูกิจกรรมอีกสักนิด อีกสักนิดนึงดีกว่านะ สำหรับ ผมทำไปแล้ว นี่ ต้องสังหารศัตรูให้ครบ 30 คนนะ เราจะได้ นี่กล่องศพอันนี้นะ ที่ผมบอกในคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวให้ดูไม่ได้ มันเพิ่งมาให้ทำวันนี้นะ นี่กล่องศพอันนี้เลยระดับสีทอง กล่องศพซากซอมบี้นะ อันนี้เลยนะครับ นี่ แต่ปัจจุบันผมใช้นี้อยู่ ผมว่านี้เท่นะ นี่ แต่กล่องอันที่แจกเป็นอันนี้นะครับ นี่ อันนี้กล่องศพซากซอมบี้นะครับ ผมใช้นี้นะ นี่ ผมใช้นี้ อันนี้มันเท่ดี <laughs> มันก็ไม่ได้ธีมฮาโลวีนหรอก แต่ว่ามันก็แบบ มันก็ดูน่ากลัว มันก็แบบเข้ากับธีมอยู่นิดนึงนะ แล้วก็เท่ด้วยแหละ ผมก็เลยใช้อันนั้นนะ เอาละ เรามาดูโหมดใหม่กันดีกว่า ผมก็บอกไปคร่าวๆในคลิปที่แล้วแล้วนะ ว่าเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ด้านขวาล่าง นี่ เห็นไหม หนีจากเมืองสยองขวัญ มันจะมีมา2แบบนะ แมปฝ่าความหลอนคืนสยองขวัญ แล้วก็แมปหนีจากเมืองสยองขวัญนะ ผมเล่นแล้วทั้ง2แมปนะครับ ก็แบบนั้นก็สนุกนะ แต่ผมจะมารีวิวให้ดูเป็นแบบนี้ละกัน นี่ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ นี่เราเกิดมาเราก็จะเกิดมาตรงนี้นะนี่ เห็นไหมว่ามันจะมีเลือกคนขายเนื้อ คนขายเนื้อก็จะเป็นฆาตกรนะ แล้วก็ผู้หลบหนี ผมจะเล่นผู้หลบหนีให้ดูนะครับ นี่ แมปก็จะเป็นตอนกลางคืนนะ โห น่ากลัวเลยนะ มีให้เลือกทักษะนะ เดี๋ยวผมเลือก อันนี้ละกัน นี่ผมเลือก พยาบาลละกันนะนี่ ก็เราก็จะมาซ่อมโคมไฟแบบนี้ นี่ซ่อมโคมไฟนะครับ นี่ กดให้ตรงสีเหลือง เฮ้ยฆาตกร ฆาตกรมา ฆาตกรมา นี่ ถ้าฆาตกรมาเราต้องหนีแบบนี้นะ นี่ฆาตกรวิ่งตามแล้ว ฆาตกรวิ่งตาม นี่ เราก็ต้องวิ่งหนี วิ่งหนีฆาตกรนะเฮ้ยโดนฟัน โดนฟัน โดนฟันไปทีนึง ผมโดนฟันไปทีนึง เฮ้ย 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 ฆาตกรยังตามผมอยู่ โอ้ ฆาตกรตามทัน พอเราตายเราก็จะไปติดคุกนะครับ นี่ เราก็จะไปติดคุกนะ ติดคุกแบบนี้ แล้วเพื่อนก็จะมาช่วยแบบนี้นะครับ นี่ ขอบคุณเพื่อน ไป เดี๋ยว ขอหลบปั๊มยาก่อน ปั๊มยาตรงนี้ ฆาตกรสาวด้วย ฆาตกรสาวน่ารัก <laughs> โคมนี้ซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปหาโคมที่ยังซ่อมไม่เสร็จนะ เอาในเต็นท์แล้วกัน ในเต็นท์ก่อนมันจะได้ปลอดภัยนะครับ เฮ้ย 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 เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้ว <laughs> ฆาตกรมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ต้องหนี หนี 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 หนีก่อน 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 รอดยัง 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 ยังอีก ยังอีก ฆาตกรยังอยู่แถวนี้ เราก็ซ่อม ซ่อมไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะไอ้นี่ จนกว่ามันจะเสร็จนะครับ ซ่อมไปเรื่อยๆ เฮ้ย ฆาตกรมา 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 ฆาตกรตามใคร ฆาตกรมาอีกแล้ว <laughs> กะจะไม่ให้ซ่อมเลยเนาะ ฆาตกรตามผมอยู่เนี่ย ดูตรงขอบขอบไว้นะ เนี่ย ดูตรงขอบขอบเนี่ย ถ้ามันขึ้นสีแดงๆเนี่ย แบบเนี้ย ฆาตกรตามเนี่ย ผมโดนฟันไปทีนึงแล้วเนี่ย <laughs> ประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้ว บางคนอาจจะเคยเล่นกันแล้วแหละนะ บางคนอาจจะเคยเล่นกันแล้ว ฆาตกรไปดักที่ประตูนั้นอีก เดี๋ยวดูให้ ฆาตกรอยู่นี่ ฆาตกรอยู่นี่ ซ่อมประตู ซ่อมประตูยัง ซ่อมประตูยัง ล่อไปก่อน ล่อไปก่อน จังหวะนี้ล่อไปก่อน มาแล้ว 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 ฆาตกรมา ฆาตกรมาแล้ว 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 หนีออก เรียบร้อย แล้วก็ชนะแบบนี้นะครับ นี่ หลังจากนั้น นี่จะชนะแบบนี้นะ ผู้หลบหนีชนะนะครับ อันนี้ผู้หลบหนีชนะแล้วนะ นี่ <laughs> ผู้หลบหนีชนะแล้วนะครับ <laughs> กดไลค์ให้ฆาตกรด้วย นะ อ่ะ ไลค์ให้ทุกคนเลย เป็นไงกันบ้างโหมดนี้ สนุกมาก อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ลองเล่นอีกสักรอบแล้วกัน ดูซิว่าเราจะเลือกได้เป็นฆาตกรไหมนะ เพราะว่าถ้าคนเลือกหลายคนนะ แล้วก็ มันจะมีโอกาสได้เป็นฆาตกร แล้วก็ไม่ได้เป็นฆาตกรนะครับ อ่ะ รอบนี้เดี๋ยวผมจะลอง เลือกทางด้านฆาตกรบ้างละกันนะ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าใครจะได้เป็น ถ้าไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไร นี่ ผมได้เป็นนะ ผมเลือกกับดักสัตว์นะครับ ทักษะ ผมเลือกกับดักสัตว์แล้วกัน ทีนี้ เราก็จะไปตามล่าฆ่าทุกคน ฮ่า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  อยู่ไหนกันนะ เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆ เห็นอะไรแวบๆ อยู่นี่เองเหรอ ไปไหน ไปไหน มาให้ตามล่าซะดีๆ ไปไหน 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 ไปไหนจ๊ะ มาให้ฆาตกรตามล่าซะดีๆ ไปเข้าคุกซะ ฮ่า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  แล้วเราก็ไป เราเลือกกับดักสัตว์นะครับ เราก็ไปวาง กับดักหน้าประตู หน้าทางประตูนะครับ แฟบ เรียบร้อย วางกับดักสัตว์เรียบร้อย อ้าวหนีออกมาได้เหรอ หนีออกมาได้เหรอครับ <laughs> หนีออกมาได้เหรอ กลับเข้าไปเหมือนเดิมซะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหนหนีไปไหนจ๊ะ หนีไปไหนจ๊ะ อยู่นี่กับดักสัตว์ชิบวางไป ฮ่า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  อยู่ไหนนะ อยู่นี่นี่เอง สาว สาวอยู่นี่นี่เอง ฆาตกรตัวนี้ไม่ปานีฆาตกรซอมบี้ไม่ปานีนะจ๊ะ อยู่ไหน อยู่ไหนกันอีก อยู่นี่ใช่ไหม ไปไหนเฮ้ยรอดไปได้ รอดไปได้ไง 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 จุกไวซะด้วยเจ้านี่ สาวจุกไวซะด้วย จุกไวซะด้วย ประตูเปิดแล้ว ดูซิว่ามันจะไปช่วยไหม ถ้ามาช่วยก็ เสร็จ ถ้ามาช่วยก็เสร็จเราสิจ๊ะ ชิบ วางไว้แล้ว เคลลี่ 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 เคลลี่เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เคลลี่หนีไปไหนเคลลี่ ตายซะ เรียบร้อย มีใครเหลือรอดอยู่ไหม นิ่ง ตายซะ ฮ่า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  เรียบร้อย เฮ้ย โอเคชนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับโหมดนี้นะ นี่ ก็จะเล่นให้ดู ทั้งสองโหมดเลยก็โหมดตอนแรกนะครับเป็นโหมด เป็น ไม่ใช่สองโหมดสิเป็นแบบ สอง มุมเลยนะทั้ง ในมุมของผู้หลบหนีแล้วก็มุมของฆาตกรนะครับ ก็จะเล่นทั้งสองโหมดเลยนะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์นะครับ บ๊ายบาย แถมให้อีกสักนิดนึงนะครับ แล้วนี่ก็คือผู้เล่นทั้งหมดที่อยู่ในโหมดนั้นนะครับ ผมเอาลงช่องให้ทั้งหมดเลยนะ ใครคือคนไหนมาแสดงตัวได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย